มาเลเซียเริ่มดำเนินการจัดหาเครื่องบินขับไล่ F A สิบแปด Hornet ของคูเวตในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากการประเมินทางเทคนิคโดยกองทัพอากาศมาเลเซีย โดยมีแรงผลักดันเพิ่มขึ้นหลังจากการเยือนคูเวตอย่างเป็นทางการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในเดือนตุลาคมคูเวตตกลงในหลักการที่จะส่งมอบเครื่องบิน สามสิบถึงสามสิบสาม ลำ โดยรอการจัดหาเครื่องบินขับไล่ทดแทนของตนเอง เดิมทีเครื่องบินขับไล่ Hornet ของคูเวตได้รับการส่งมอบผ่านระบบ เอฟ เอ็ม เอส ของสหรัฐอเมริกาในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และยังคงปฏิบัติการและได้รับการบำรุงรักษาอย่างดี นับเป็นทางออกชั่วคราวที่คุ้มค่าสำหรับมาเลเซีย ขณะที่โครงการ เอ็ม อาร์ ซี เอ ระยะยาวซึ่งกำหนดไว้ในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ยังคงอยู่ระหว่างการพัฒนาข้อตกลงนี้จะช่วยเสริมกำลังฝูงบินรบของกองทัพอากาศมาเลเซียที่ลดลงโดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานครั้งใหญ่ เนื่องจากคูเวตมีเครื่องบินรุ่นดังกล่าวอยู่แล้ว